อ่ะเอาภาพมาให้ดูสักนิดนึงทาง YouTube นิดนึงแล้วกันนะครับเนี่ยเรารู้ว่าเนี่ยเหมือนกับว่ามันมีการพยายามมาโจมตีฝั่งซ้ายรู้แค่นี้จริงๆนะครับแต่มันก็เป็น pattern ที่มันก็ไปไม่สุดนะไปสุดเสร็จปุ๊บเราเห็นนะการเก็บบอลใน half space ฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับมันจะมีทั้งแรชฟอร์ดไปสุดเส้นได้วานบิซาก้าไปสุดเส้นได้แล้วก็ฮอยลุนไปสุดเส้นได้มันจะมี3คนนะที่ไปสุดเส้นฝั่งซ้ายริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ยของแมนยูเกมรุกเนี่ยได้แต่ถามว่ามีใครบ้างที่ทำอะไรจากจุดตรงนั้นได้บ้าง ไม่มีนะครับทุกคนหันหลังออกด้านนอกหมดโดนบีบออกพยายามครองบอลนะครับ1ก็คือครองบอลคืนมาได้ซึ่งน้อยมากกับ2คือเสียบอลซึ่งเยอะมาก และ3ก็คือ corner kick ซึ่งก็น้อยเหมือนกัน คือท้ายสุดเก็บบอลตรงนั้นปุ๊บสักพักก็เสียบอลอยู่ดีเข้าใจปะคือมันไม่มี pattern มันรูปแบบหมายความว่าคุณไปตรงจุดนี้แล้วมันมีอะไรไปเติมอ่ะมันมีอะไรต่อไปมันไม่มีอะไรไปต่อเลยครับ มันตายอยู่ตรงหลังเส้นหลังอ่ะนะครับแล้วก็ตายเลยเว้ยบอลมันตายง่ายมากอ่ะนะครับของแมนยูจนแบบ ตกลงแล้ววิธีการเข้าทำของเราคืออะไรมันก็เลยตั้งคำถามไงว่านี่คืออะไรนี่คือแผนโค้ชเหรอหรือนักเตะไม่เล่นตามแผนโค้ชก็อย่างที่บอกว่าอันนี้ผมไม่สรุปนะเพราะมันไม่มีใครสรุปได้หรอกครับเพราะว่าคุณต้องไปเดาเอาเองว่ามันคืออะไร นะครับว่านักเตะตอนนี้มันเป็นอย่างเงี้ยคือมันหมดแรงมันหมดแรงเล่นมันไม่มีความเชื่อมั่น แล้วมันถูกต้องเลยครับมันคือคำนี้แหละมันคือต่างคนต่างเล่นจริงๆอ่ะมันคือแบบกูคนนี้คิดอะไรแบบนี้ได้แล้วจะไปตรงนี้ก็ไป แต่มันไม่ได้มีแบบ ถ้ามันคนละแบบคนละแมนยูไนเต็ดกับครึ่งกับปีแรกเลยนะครับในมุมมองผมนะครับการขึ้นเกมไมนูวันนี้รับผิดชอบบทหนักมากนะผมอยากจะให้เห็นใจน้องบางครั้งมันแล้วน้องมันลงตลอดอะทุกคน นะครับน้องมันลงตลอดเลยนะมันก็ต้องเหนื่อยมันก็ต้องเหนื่อยบ้างอะในมุมมองผมรู้สึกว่าเขาแบกด้วยแบกความกดดันใช้ physical หนักนะครับในการตันในการเอาชนะแดนกลางกับทางคู่แข่งนะครับซึ่งเขาเป็นคนเดียวที่พลิกบอลได้คำถามก็คือว่า พี่เกษมวันนี้ก็ไม่ได้ช่วยน้องเท่าไหร่ในเรื่องของการขึ้นเกม นะครับ วาบิซาก้าวันนี้ผมชมนะครับถึงแม้ว่า จะไอ้นี่มากมายแต่อย่างหนึ่งที่เรามีนะครับทางฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับปฏิเสธไม่ได้ว่า combination ของการเล่น 1-2 ของแรชฟอร์ดกับวานบิซาก้าเนี่ยเป็นจุดที่ทำให้เราเปิดพื้นที่ได้ดีที่สุดละในครึ่งแรก นี่คือดีที่สุดแล้วนะครับแบบเนี้ย คือชิ่งกัน 1-2 กับแรชฟอร์ดไปวานบิซาก้าเกี่ยวต่อไปแล้วเล่นกับฮอยลุนตามมันจะไปตายในพื้นที่ต่อไปเสมอเลยเว้ย เพราะว่าตรงเนี้ยมันเหมือนจะเป็นการเล่นชิ่งเหมือนคุณแบบ improve เขาเรียกว่า improvise อะคือแบบเหมือนคิดเอาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในลักษณะที่ตัวเองถนัดเอา give and go เอาเนี่ยอารมณ์แบบบอลโซชาให้แล้ววิ่งเติมขึ้นมาให้แล้ววิ่งเติมขึ้นมาแต่ไปต่อข้างบนเนี่ยมันไปต่อไม่ได้เว้ยมันมีฮอยลุนอยู่ข้างหน้าแล้วไงต่อวะ มันไม่มีใครไง เมื่อมันมีแค่ฮอยลุนริมเส้นฝั่งเนี้ยตรงนี้มันไม่มีการาโชอยู่นี่แล้ว คือมันไปต่อไม่ได้จริงๆนะครับมันก็เลยแบบ แล้วบอลก็เด้งกลับมาแต่ถามว่าเนี่ยอันนี้ที่ผมบอกไงว่า ไมนูรับผิดชอบภาระเยอะนะครับทั้งการแกะ pressing แบบทั้งการ แบบ คืบหน้าบอลนะครับการพยายามจะต้องช่วยทีมในการเติมขึ้นไปเล่นเกมรุกอะไรแบบนี้ลงมาเล่นเกมรับมีหลายครั้งที่เขาก็ไม่ทันเหมือนกันมีหลายครั้งที่ไมนูแบบวิ่งไม่ทันแล้วอะวิ่งตามอย่างเดียวเลยไม่ทันแล้วเหมือนกันบอลถึงเข้ากรอบเขตโทษเยอะนะครับเนี่ย แมนยูแต่ใช้ไมนูในการขึ้นเกมค่อนข้างเยอะมาก นะครับเนี่ยเปิดมาพื้นที่เนี่ยนะครับนะคือคาเซมิโร่ก็อาจจะช่วยน้องไม่ได้เยอะอย่างที่ผมบอกอะครับมันเหมือนเด็กถูกต้องเลยครับผมจะพูดคำนี้เลยอะมันเหมือนแดนกลางในแดนต่ำตรงเนี้ยไมนูเหมือนมาแบก แล้วมันไม่ใช่แค่เกมนี้นะเว้ยทุกคนไมนูนี่แทบจะเป็นมิดฟิลด์คนเดียวของเราที่แบกในการขึ้นเกมตรงกลางได้ถ้าบรูโน่ไม่ลงมาช่วยนะเกมรับไอ้เกมบีบ pressing ด้านบนนะครับวันนี้เราใช้แค่5คนซึ่งถือว่าน้อยกว่าปกติปกติใช้6นะ ปกติพี่เกษมมาด้วยนะครับ วันนี้ผมรู้สึกว่าเราเล่นแบบ เราเล่นต่ำแบบเขาเรียกว่าเราเล่นเสี่ยงน้อยกว่ามาตรฐานนิดนึงอยู่นะครับแต่ถามว่าปัญหาพอเวลาโดนตามหลังครับ พอเวลาคุณปิดพื้นที่เกมรับไม่ดีนะครับหรือว่าเกมรับมีข้อผิดพลาดอ่ะอย่าไปเรียกว่าปิดพื้นที่ไม่ดีเลย นะเพราะลูกที่เราเสียประตูลูกแรกเนี่ยมันมาจากการที่คำวาร่าเขาพลาดเอง นะครับเสร็จปุ๊บมาโดนโซลันกี้ยิงเข้าไปลูกนั้นเสร็จปุ๊บกลายเป็นตามหลังเนี่ยมันก็เข้าอีหลอบเดิมก็คือแมนยูก็ต้องเปิดพื้นที่อีกแล้วไงจังหวะที่ผมรู้สึกว่าเราเริ่มแย่แล้วแล้วกานาโชเริ่มแย่แล้วด้วยเนี่ยนะครับมันมาจังหวะนี้ นะครับมันมาจังหวะนี้ จังหวะที่โดนทางแบ็กซ้ายของคู่แข่งนะซึ่งวันนี้เล่นดีมากนะครับชื่ออะไรนะเกอร์คิชหรืออะไรนะ ครับ เล่นดีมากนะครับ แบบมึงเติมเกมเกอร์เกสใช่ไหมเกอร์เกสนะครับ คือ จังหวะนี้ผมแบบผมเห็นแล้วผมรู้สึกเลยว่าโอ้โหกานาโชมีปัญหาแล้วอะเพราะว่าปกติกานาโชจะช่วยเกมรับเยอะนะ กานาโชจะช่วยเกมรับเยอะนะครับซึ่งเคอร์เคสใช่ไหมครับขอบคุณมากครับ ซึ่งตรงจุดนี้ ปกติแล้วมันจะไม่ต้องมันต้องไม่ปล่อยให้คู่แข่งเขาทะลวงเข้าไปในพื้นที่ตรงนี้นะครับ อันนี้มาตรฐานพรีเมียร์ลีกนะมาตรฐานพรีเมียร์ลีกจากการเล่นในลักษณะ ของรูปแบบที่มันควรจะเป็นยึดซิตี้เป็นหลักก็ได้ยึดลิเวอร์พูลเป็นหลักก็ได้ นะครับการปกป้องพื้นที่ตรงนี้ของเรานี่ถือว่าพังนะครับต้องใช้คำว่าพังเลยนะไม่ใช่แย่มากนะแย่มากนี่ยังไม่สามารถอธิบายจังหวะนี้ได้นะครับ เห็นด้วยไหมใครเห็นด้วยพิมพ์หนึ่ง นะใครไม่เห็นด้วยพิมพ์9ได้นะครับไม่เป็นไร ตรงการโดนจู่โจมแบบนี้ครับการที่ดาโลโดนล่อออกมาแบบนี้ใช่ครับมันคือหน้าที่ของทาง เขาเรียกว่าอะไรทางไมนูแหละนะที่ต้อง drop ลงมาช่วยนะครับนะมา cover พื้นที่ใช่แต่มันก็เป็นหน้าที่ของเขาเรียกว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะครับตัวที่มีหน้าที่หลักเลยเนี่ยในการประกบตั้งแต่แรกเลยเนี่ยมันคือกานาโชนะ เพราะแบ็คเติมถูกไหมครับปีกอยู่นี่ ไคลเวิร์ดอยู่นี่แบ็คเติม inward เข้าด้านในนะครับ แบ็คเติม underlap เข้าด้านใน นะครับอันนี้เขาเรียกการวิ่ง underlap เนาะวิ่งเข้าด้านในนะปีกอยู่ด้านนอก channel นอก นะเพราะฉะนั้นการที่แบ็คเขา inward วิ่งเข้าด้านเป็น underlap ด้านในนะครับกานาโชก็โดนลากกลับเข้าไปแต่กานาโชเนี่ยเหมือนจะ พอเขาส่งบอลออกไปข้างนอกเสร็จปุ๊บเนี่ยกานาโชเหม่อละ นะครับคือสมาธิกานาโชไปอยู่ข้างนอกแล้วนะครับโดนเขาเบิ้ลกลับมาข้างในปุ๊บเนี่ยนะครับ มารู้ตัวอีกทีก็คือไม่ทันแล้วแล้วปล่อยให้เคอร์เคสเนี่ยนะครับเขาโจมตีเข้าพื้นที่ที่อันตรายโคตรๆแล้วลูกนี้โอนาน่ามึงคือลูกนี้มึงไม่เสียประตูได้ยังไงก่อนนะครับ คือลูกนี้แม่งคือโอ้โหโล่งโจ้งเริ่มเทิ่มเลยนะครับคือเนี่ยครับถ้าความเข้าใจในการเล่นเกมรับเนี่ยอันนี้คือ unit เกมรับ unit เกมรับผมไม่ได้โทษแค่ดาโลไม่ได้โทษแค่กานาโชไม่ได้โทษแค่ไมนูทั้งทีมอะครับนะครับทั้งทีมเนี่ยคุณต่างคนต่างเล่นทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับเลย นะครับอันนี้ผมว่าการที่เราจะมาบอกว่า แย่เลยอันนี้ยังน้อยไปอันนี้เขาเรียกว่าพังแล้วครับ พังเลยนะโดนจู่โจมง่ายๆแบบนี้ทั้งที่มีตัวผู้เล่นอยู่เนี่ยนะครับอันนี้คือการความเข้าใจในเกมรับหรือ unit เกมรับแย่มากๆนะครับเนี่ย แล้วพังต่อเนื่องนะเสียจังหวะตรงนี้นะครับดาโลขึ้นไป invert นะครับนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยดาโลหรือใครนะขึ้นไป invert มั้งนะถ้าจำไม่ผิดหรืออยู่บนนี้ไม่แน่ใจนะแต่ว่า ทาง คาเซมิโร่นะครับไปทำเสียบอล นะครับจ่ายบอลลั่นซึ่งมันไม่ใช่ครั้งแรกถูกปะ มันจะเป็นปัญหาของคาเซมิโร่ตรงจุดนี้ถ้าคาเซมิโร่มาจ่ายบอลแดนต่ำแล้วเขาแรงไม่ดีหรืออะไรต่างๆเขาจะจ่ายบอลแบบลั่นๆนะครับ โดนฉกจากจุดนี้ไปนะครับโดนโจมตีโอ้โห แม่งแบบ คือไม่ต้องสืบอะครับเจอแบบนี้นี่คือคมๆเข้าๆนี้นะโดนข้างหน้าโดน 2-2 เนี่ยโดนมาเป็น 3-2 ถูกไหมครับคนนี้เติมขึ้นมาใช่ไหมใครเวิร์ดเติมขึ้นมาเป็น 3-2 เนี่ยนะครับคุณได้จู่โจมหนักอยู่แล้วนะครับ เนี่ยจี้เข้ามาเนี่ยนะครับดีเนี่ยนะครับมีคนลงมาทันนะเป็น 3-3 นะครับแต่โดนกระชากนะครับ คือ 3-3 เนี่ยนะครับคือคุณดูข้างนอกและดูข้างในแต่คนนี้คุณไม่ได้ดูด้านหลัง ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นคริสตี้นะครับที่วิ่งตามมานะวิ่งตามมาโล่งๆเลยแล้วไม่มีใครมองเลยนะครับเนี่ย awareness ต่ำมากๆเลยนะครับเนี่ยไมนูก็ต้องลงมา ไมนูหรือคัมวาร่านั่นน่าจะคัมวาร่ามั้งนะครับคาเซมิโร่นะครับ วานบิซาก้าแม็กควายนะครับ เนี่ยแล้วเขาเปิดตัดเข้ามาตรงนี้วิ่งมายิงโล่งๆเลยนะครับโล่งแบบโหผมนี่แบบ คำถามคือว่าโอนาน่าเนี่ยครับเขาเจอสถานการณ์ในการที่โดนยิงเข้าใส่เนี่ยนะครับแบบที่เขาเรียกว่า แทบจะไม่มี defensive line นะครับหรือไม่มีการป้องกันที่ดีนะครับ กี่ลูกแล้วนะครับฤดูกาลนี้ ยูโรปาลีก final ปี 2017 ครับคุณดู passing map ของทีมของโชเซ่ มูรินโญ่ คือผมบอกว่าเล่นแบบนี้นะครับเล่นได้ถ้าได้แชมป์ แต่ถ้าไม่ได้แชมป์เนี่ยนะครับคือมันหนีคำวิจารณ์แฟนบอลไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นบอลที่ direct มากแล้วก็ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ใช่สไตล์แมนยูอ่ะเนี่ยครับ ฝั่งนี้คืออาแจก ฝั่งนี้คือ บอลแมนยู แต่ผมเข้าใจมูรินโญ่และผมเข้าใจว่าทำไมเขาทำได้แค่นี้ตอนนั้นเพราะว่ามันข้อจำกัดของนักเตะครับตอนนั้นที่มูรินโญ่มี นะครับ มันก็เลยทำให้เขาต้องเล่นในลักษณะแบบนี้แต่ทำแบบนี้แล้วได้ผลลัพธ์ มันก็คือจบเข้าใจปะ จบนะครับเนี่ยอันนี้คือ passing map ที่เรากำลังคุยกันว่ามัน direct มากเห็นไหมครับการจ่ายบอลเส้นทางเนี่ยคือ1ลูกศรเนี่ยนะครับนะก็คือถ้าสมมติลูกศรยิ่งใหญ่เนี่ยยิ่งหนาเนี่ยนะครับก็คือส่งหาคนนั้นเยอะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะนี่ ถ้าลูกศรยิ่งหนาเนี่ยแสดงว่าส่งหากันเยอะระหว่างผู้เล่น2คนนั้นนะครับถ้าลูกศรยิ่งสีเขียวนะครับจะเป็นการส่งที่มันจะมีค่าทำร้ายคู่แข่งได้มากนะครับ opposition expected threat นะครับแปลว่า ภัยที่เกิดขึ้นจากภัยที่จะทำลายคู่แข่งได้นะครับถ้ายิ่งเขียวเนี่ยแสดงว่าเป็นลูกจ่ายที่ดีมากๆที่อันตรายมากๆส่วนถ้าวงกลมของนักเตะคนไหนยิ่งใหญ่ยิ่งวงกลมใหญ่เนี่ยนะครับก็จะแสดงว่า นักเตะคนนั้นจะได้รับ passing map เยอะนะ pass เขาอ่ะหรือว่าการจ่ายบอลหาเขาเยอะนะครับplayer value เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับถ้ายิ่งเขียวก็จะแปลว่าสร้างภัยหรือตำแหน่งเนี่ยสร้างภัยได้มากทีนี้คุณมาดูเนี่ยนะครับโซนสร้างภัยเนี่ยของทางอาแจกมันก็จะอยู่ทาง CX นี่แหละนะครับ นะครับการส่งจ่ายผ่านหาการตาโอเล่นะครับโตเบิร์กพวกนี้นะครับมีคลาเซนนะครับมีโชลาเซโชนใช่ไหมครับแล้วมีเดลิกนะครับ นัดนั้นเวลแมนนะครับพวกนี้นะครับซานเชสนะครับทีเนี้ยของแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะครับนะ จุด connect เนี่ยมันมาอยู่ตรงนี้นะครับคือตัวต่ำจะเป็นปอป็อกบา นะครับตัวขึ้นไปด้านบนจะเป็นเฟลานี่นะครับเพราะว่าแมนยูไนเต็ดเล่นเป้าไปที่เฟลานี่เห็นไหมครับ <laughs> ที่ได้ประตูขึ้นนำก็น่าจะมาจากประมาณนี้ด้วยมั้งนะประมาณว่าโรเมโรนะครับจ่ายเปรี้ยงนะครับเป็นเป้าขึ้นไปหาเฟลานี่ เคาะลงมามาต้าจ่ายต่อไปและฟอร์ดยิงได้อารมณ์อย่างเงี้ยมันคือบอล3จังหวะ1 2 3แล้วได้ประตูนะครับเขาเรียกบอล direct แต่ที่เหลือเนี่ยคุณดูดิ นะครับมันไม่เกิดเขาเรียก map ก็คือแผนที่ในการจ่ายแบบนี้ ผมพูดเรื่องนี้ทำไมนะผมพูดเรื่องนี้เพราะว่าวันนี้ถ้าเราถามว่า เอริกเทนฮากยังอยากจะเล่นรูปแบบหรือวิธีการแบบนี้อยู่นะครับมันไม่แปลกถ้าไม่ได้ผลลัพธ์นะครับคุณจะโดน ถล่ม จริงๆเพราะมันคือ pattern เดียวกันแต่แค่มูรินโญ่เขาเน้น direct เน้นเกมรับและ direct เกมรุกแต่ของเทนฮากเนี่ยเน้น overload เกมรุกแล้วพังเกมรับไง เข้าใจปะผมก็เลยคิดว่ามันก็เลยเป็นรูปแบบที่มันต้องโดนวิจารณ์นะมันจะโดนวิจารณ์ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเกมรับมันโอ้โห นี่ก็อีกลูกเนี่ยโอ้โห นะครับ โดนจ่อๆทั้งนั้นนะครับนี่มีลูกที่เราตีเสมอได้นะครับคือต้องบอกจริงว่าเป็นจุดที่ เป็น play เดียวเลยจริงๆนะ ที่เรา ได้บุกขึ้นมาทางฝั่งขวาแล้วมีผลลัพธ์เกิดขึ้นนะครับแล้วก็กลายเป็นผลลัพธ์เลยทันทีเหมือนกันนะถ้าการาโชขึ้นมาได้แต่วันนี้การาโชเงียบมากครับ เงียบมากๆครับเนี่ย จังหวะที่ไปปั๊มกันมาจากคัมวาร่านะครับแล้วก็เปิดเข้าไปปุ๊บติดออกมาแล้วแรชฟอร์ดโฉบมาแรชฟอร์ดทำลูกนี้ดีหนึ่งลูกเลยก็คือโฉบมาเอาบอลลูกนี้ได้ก่อนนะครับแล้วยัดต่อเข้าไปปุ๊บจ่ายออกมาการาโชตบกลับมาใหม่นะติดโป๊ะโป๊ะโป๊ะติดยิงติดอะไรบูโน่วิ่งมาซัดตู้แม่งเข้าไปเลยนะครับตีเสมอ 1-1 นะครับแล้วก็อันนี้เป็นความผิดพลาดในการเล่นเกมรับ unit เกมรับฝั่งขวา นะครับคือตำแหน่งของคัมวาร่ากับทาง ดาโลและกานาโชเนี่ยนะครับตรงนี้อ่อนมากๆเลยนะครับปล่อยให้การเคลื่อนที่ตรงนี้เกิดขึ้นนะครับจัสตินคาร์เวิร์ดเข้ามาเนี่ยความผิดโดยหลักเลยอยู่ที่คัมวาร่าเลยนะครับ เพราะว่าดาโลเองเขาก็มีตัวประกบอยู่นะครับกานาโชเองเขาก็มีตัวประกบอยู่ นั้นคัมวาร่าเนี่ยนะครับประสบการณ์ล้วนๆเลยแค่ไม่ยอมที่จะ ละตำแหน่งของตัวเองออกมาแล้วปล่อยให้คาเซมิโร่เข้าไป cover ตามที่พี่ผู้บรรยายภาษาไทยพูดถึง นะครับก็คือจังหวะนี้แหละนะครับคาวาร่าไม่ยอมออกมา close down ครับมาปิด นะไม่ยอมมาปิด แล้วปล่อยให้คาเซมิโร่ตรงนี้นะครับถอยลงไปปิดพื้นที่ของเซนเตอร์แทน ซึ่ง ก็ถือว่า2ประตูที่เราเสียก็คือคำวาร่าก็เต็มๆเหมือนกันแต่ผมไม่อยากจะไปบูลลี่อะไรน้องเพราะว่าผมรู้สึกว่าน้องมันมีของแต่มันแค่ขาดประสบการณ์ แล้วถามว่าเรามีเซนเตอร์คนไหนที่มันเหมาะกับการลงเล่นนัดนี้หรือว่าเร็วหรือมี physical มากเท่ากับทางคำวาร่าไหมแล้วคุณดู ไม่ใช่แค่2ลูกที่เสียนะลูกนี้ผมหงุดหงิดจัดเลยอะแบบ what เหมือนเล่นเหมือนแบบเอาจริงนะตอนที่โดนนำไป 2-0 นะเหมือนไอ้ 2-1 อะความรู้สึกผมรู้สึกแบบว่าเหมือนอันนี้ผมถามนะว่าใครคิดเหมือนกันบ้างแล้วกันนะแต่ผมขอพูดกันนะว่าผมคิดอะไรเดี๋ยวเพิ่งตอบนะ คือผมเห็นลูกนี้เสร็จปุ๊บผมรู้สึกว่านักเตะอะแม่งยังไม่ทันจบครึ่งแรกเลยแม่งเหมือนอยากให้เกมจบแล้วอะ จริงๆนะนี่นาที42นะ แต่คุณเล่นเกมรับกันแบบเนี้ยผมรู้สึกว่าเหมือนแบบเหมือนมึงอยากให้จบพักครึ่งแล้วอะมึงไม่ไหวแล้วอะไม่อยากเล่นแล้วอะพอแล้วเมื่อไหร่จะจบสักทีวะอะไรอย่างเงี้ย คิดเหมือนกันไหม เหมือนก็พิมพ์เหมือนมาคิดก็พิมพ์คิดมา ไม่คิดก็พิมพ์ไม่คิดมาได้นะครับ คือแบบ ฮัลโหลมึงจะปล่อยให้คนคนเดียวเคอร์คิชเนี่ยมันป่วนแบบสองคนที่ป่วนเราที่สุดนะคือโซลันเก้กับเคอร์คิชถูกปะ คือมึงไม่คิดจะจัดการอะไรกับเขาหน่อยเหรอไม่คิดจะประกบให้แน่นหน่อยเหรอไม่คิดจะดูหน่อยเหรอว่าใครอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยไอ้จุดแบบนี้แหละครับที่มันความที่ผมรู้สึกว่านักเตะมันไม่แคร์บนสนามเว้ย แบบนักเตะมันเหมือนมันมีช็อตที่มันแบบมันไม่แคร์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วยืนดูอ่ะ นะครับแล้วดาโลลูกเนี้ยแบบไม่รู้เลยนะว่าเขามาหม่งเสร็จปุ๊บ พอจะไปหม่งซ้ำอีกรอบนึงขึ้นไม่ทันเขาอีกโอ้โหผมนี่มันแบบอารมณ์ตอนนั้นนะผมเดาเลยในความรู้สึกคือแบบหมดเวลาสักทีว่าไม่ไหวแล้วเว้ยอะไรเงี้ยแต่โอเคเราไม่ว่าเป็นความผิดนักเตะอย่างเดียวนะ ถามว่านักเตะมันรู้สึกหดหู่ขนาดนั้นก็อาจจะเป็นเพราะว่าวิธีการเล่นด้วยว่าเนี่ยกูเล่นไม่ได้อะกูเล่นแล้วมันไม่เห็นมีทาง เหมือนไม่เห็นอนาคตหรือเปล่าในเกมนี้นะเหมือนสิ่งที่เล่นอยู่ไม่เห็นจะเอาชนะคู่แข่งได้เลย แก้เกมตรงกลางไม่ได้เลยขึ้นบอลไม่ได้เลยมันมีสิทธิ์ที่นักเตะมันจะคิดเหมือนกัน